ตอนนี้คือ สาธิตการล้างหัวบัวค่ะ หัวบัวหลังจากเรา เอาขึ้นไปจากน้ำนะเนาะเราก็มาแช่ นะคะแช่ค้างคืนไว้ อันนี้คือคืนหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้เพิ่งจะเทใหม่กระสอบสุดท้าย นะคะ ข้างใน เห็นไหมคะสภาพถ้ายังไม่ล้าง มันจะคลีนมากเลย มันจะมีแกนของมันที่มันเริ่มเน่าซึ่งตัวนี้เราใช้ไม่ได้ ขัดออกล้างออกให้สะอาดเลย เห็นไหมคะ อุปกรณ์ สำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะแปรงซักผ้า ขัดเลยค่ะ ขัดประมาณหนึ่งก่อนเนาะ เนี่ยค่ะนี่ค่ะตรงเนี้ยต้องล้างออกให้สะอาดเลย นะคะเดี๋ยวให้ดู อืม นะคะ แล้วก็ค่อยไป ล้างน้ำ รอบหนึ่ง แล้วก็ไปฉีดค่ะนะคะ เนี่ย ใส่ตะกร้า แล้วก็ฉีดค่ะ ฉีดล้างให้สะอาดทุกซอกทุกมุม นะคะ แล้วก็มาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ น้ำหนึ่ง น้ำที่สอง หลังจากเสร็จน้ำที่สองแล้ว เราก็เอาไป ผึ่ง ลมไว้ผึ่งแดดไว้ค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ อันนี้คือที่เสร็จแล้วนะคะจะเป็นอย่างนี้ จ้ะรอให้แห้ง แล้วเราค่อย จัดส่ง นะคะเนี่ยถ้าเราล้างสะอาดแล้วเป็นอย่างนี้นะเนี่ย สะอาดแล้วนะคะแต่เขาก็จะดำอย่างนี้ละเพราะเขาเป็นหัวบัวเนาะ แห้ง เมื่อไหร่ เราก็พร้อมจัดส่งทันทีค่ะ ขั้นตอนยากที่สุดคือการล้างเนี่ยค่ะต้องล้างให้สะอาด ล้างตั้งแต่เช้าแล้วกัน แช่แล้วก็ล้างกระสอบเป็นสิบกระสอบค่ะวันนี้ ใช้อัดฉีดเลยค่ะ